สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KUNLAN'S GIFT นะ วันนี้นะกิฟจะมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนดูว่า นิสิตที่ปิดเทอมในช่วงปีสามเนี่ย จะพกอะไรในกระเป๋ากันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ นี่คือกระเป๋าของกิฟนะคะ ก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันเยินหมดแล้วดูสิ ขาดแล้วด้วย <laughs> เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้างนะ อันดับแรก ชั้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ชั้นนี้แหละ อันนี้ชิ้นแรกก็ ชิ้นแรกก็จะเป็น เอ่อ ทิชชู่เปียกค่ะ เอาไว้เช็ดมือ คือเดี๋ยวนี้อันตรายเนาะ ถ้าเราจะออกไปข้างนอกเราก็ควรจะแบบพกอะไรพวกนี้ไว้ด้วย แล้วก็ สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ฉีดเลยดีกว่า เพื่อความคลีน ก็กิ๊บก็พกติดตัว อันนี้กิ๊บแบ่งออกมานะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องพกใหญ่เกินไป แล้วก็ มี cushion ค่ะ เอาไว้ เติมหน้านิดนึง แล้วก็มีที่เขียนคิ้ว อุปกรณ์แต่งหน้า มีลิปสติก กิ๊บใช้เบอร์นี้นะ เบอร์ ยี่สิบแปด สีสวยเลยแหละ แล้วก็หมดแล้วชั้นนี้ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ พอแบ๊ หมดแล้ว ต่อไปเรามาชั้นถัดมาก็คือชั้นใหญ่เลยดีกว่าเนาะ ชั้นใหญ่อะ มีอะไรบ้าง โอ้ มีเละเขะขะพอสมควรเลย <laughs> เออ อันดับแรกนะก็จะเป็น กระเป๋าสตางค์ค่ะ ก็ กระเป๋าตังค์กิ๊บก็ไม่มีอะไรมากนี่เป็นแบบนี้ เป็นชั้นเดียวโดดๆเลย ข้างในก็จะมีพกพวกบัตร เอ ที เอ็ม บัตรประชาชน แล้วก็เป็นบิลต่างๆ บิลต่างๆ รวมไปถึงเงิน เงินสด กิ๊บจะแบ่งเป็นก้อนๆไว้ แบบกิ๊บจะกดเงินมาทีเดียวว่าอาทิตย์นึงกิ๊บมีเงินเท่านี้ กิ๊บต้องใช้เท่านี้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ ไม่เอาเงินเกินบัญชีมาใช้ ก็ ประมาณนี้ อันนี้กระเป๋าสตางค์เนาะ ต่อไปเป็น power bank ทำไมมันดูตุ่นๆ power bank กิ๊บ อ๋อ มีสายอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็เป็นตัว power bank ถ้ากิ๊บใช้ power bank กิ๊บจะเก็บด้วยนะ เพราะว่ากิ๊บเคยทำมันตกแล้วมันมีรอยอ่ะ กิ๊บแบบไม่อยาก กิ๊บไม่ชอบให้ของมันเลอะเทอะมีรอยก็นี่ ก็ ใช้ มานานมากๆ แล้วก็ power bank ตัวนี้คือ แบตอึดมาก ชาร์จครั้งเดียวนี่คือแบบใช้ได้ยาวๆเลย นะคะ ต่อไปเป็น แว่นตา เอาไว้ใส่ เป็นแว่นสายตา คือกิ๊ฟไม่ได้เป็นคนสายตาสั้นมากนะ แต่ว่าด้วยความที่เวลาทำงานหรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ากิ๊ฟปวดตาหรือกิ๊ฟสู้แสงไม่ค่อยไหว กิ๊ฟก็จะใส่แว่นตาเป็นการถนอมน้องเขา ก็นี่ ครีมทาผิว กิ๊ฟเป็นคนผิวแห้งมากๆ กิ๊ฟก็เลยจะชอบพกครีมทาผิวไว้ทาเวลาแบบผิวแห้ง กิ๊ฟไม่ชอบเวลาที่แบบถ้านั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วมันเป็นรอยหรือคันยุบยิบอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายในชั้นใหญ่ก็คือเป็นสายชาร์จแบต iPad สายชาร์จแบตโทรศัพท์นะ เผื่อแบบไปนั่งข้างนอกแล้วแบบมีปงมีปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย ก็เสียบชาร์จได้ แล้วก็หมดแล้วชั้นนี้บอแบ
กิ๊ฟขอโทษนะทุกคน จริงๆ กิ๊ฟจะพก iPad ด้วยเอาไว้ไปทำงานหรือว่าทำอะไรต่างๆนอกบ้านน่ะ แต่ว่ากิ๊ฟใช้ถ่ายอยู่ กิ๊ฟก็เลยลืมบอกทุกคนไป
ต่อไปนี่เป็นชั้นนี้ ชั้นนี้มีอะไรบ้างวะ ชั้นนี้ก็จะมี อ๋อ มีหูฟังกับเศษกระดาษนิดหน่อยค่ะ ที่น่าจะไปทำธุระมา อ๋อ ใช่ หายตอนนั้นก็เลยไปจัดการมาเรียบร้อย แล้วก็มียางรัดผมค่ะ หนึ่งเส้น แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็อยากได้ดีเทลอะไรตรงไหนเพิ่มเติมบอกกิ๊ฟมาได้เลยนะ เดี๋ยวกิ๊ฟจะอธิบายให้ หรือว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กิ๊ฟนะคะ บ๊ายบาย